ต้องฟังเขาด้วย ใช่ไหม
อาค่ะ
ไม่ใช่เราไม่ฟังเขาก็ถือว่าเรายังใช้ไม่ได้ ผู้พูดที่ดีก็ต้องฟัง และไม่ใช่ว่าเราจะถูกต้องโดยสมบูรณ์
อืม
ไม่มีใครถูกต้องโดยสมบูรณ์นอกจากพระอรหันต์ พระอรหันต์เท่านั้นแหละเป็นสะอาดสมบูรณ์
อืม ท่านเป็นผู้พัฒนาขึ้น จิต
อืมอืม
ขึ้นเรื่อย ๆ
อืม
สู่ที่สูงอย่างดีที่สุด
ทำหน้าที่ของพระ แต่ว่าก็บอกโยมพ่อแล้วว่า คงเป็นพ่อลูกกันแค่ชาตินี้แล้วปรารถนาไม่เอาแล้ว เรารู้สึกว่าเราช่วยงานศาสนาได้แล้วเราก็อธิษฐานจิตเราทำอะไรก็เพื่อ ก็คือให้ทางทางเราเราเดินไปในทางที่แบบสะดวกง่ายด้วยสุขภาพเรา
อ๋อค่ะ
นะให้มีกำลังแล้วก็ขัดเกลาตนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่าปรารถนาอย่างน้อยก็คือ มันก็ต้องเป็นโอกาสที่ได้มาบวชคือมันก็ต้องจุดถึงอนาคามีที่เราตั้งใจ
อืม ค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
คือไม่ต้องลงมา เต็มที่เต็มที่
สาธุสาธุค่ะ
แล้วก็จะไปตามสไตล์ปลีกวิเวกคือเราไม่ค่อยอยู่ในเมือง คือเราไม่ต้องการแบบที่จะ ให้ใครพบเจอไม่ให้เราหนีนะต้องแสวงหาอะไร เพราะเราอยู่ด้วยธรรมอยู่ด้วยข้อวัดของเราใช่ไหมอยู่มีความสุขอ่ะ
อือ ๆ ค่ะๆๆเข้าใจค่ะ ค่ะ ๆ
แล้วเขาไม่ค่อยอยากให้พบเจอใครหรอก
อือ ๆ
กรรมการที่นี่เขาก็ถามอายุ ได้กี่พรรษาแล้วนี่ก็บอกว่าสักสิบสิบพรรษาได้ไหมให้อยู่ประจำ อาตมาก็ยิ้มยิ้มเนาะ เจ้าแม่บอกท่านถ้ายังไงก็เผื่อใจไว้ที่นี่บ้างเล็งๆ คือความดีที่เราทำเขาก็พูดต่อกันไป
ค่ะ ๆ
แต่ว่าด้วยจริตที่เราเนี่ยคือเรารักในความสันโดษ ต่างจังหวัดเนาะอยู่กับชาวบ้านง่ายๆเป็นพระธรรมดา
อืม ก็ที่ ที่ดอนดู่เขาก็มีที่ให้ท่านอยู่ใช่ไหม
ใช่
เหมือน เหมือนที่เออ
ป่าช้า
ๆเหมือนที่
แต่นั่นแหละแต่
เป็นวัดหรือเปล่าคะ หรือยังไง?
เป็นที่ป่าช้าเป็นที่พักสงฆ์
อ๋อ เป็นที่พักสงฆ์เฉย ๆ ยังไม่ได้เป็นวัด
มีกุฏิอยู่สามหลังลานจงกรมลานธรรมที่มีพระประธานเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ ๆ
อ่าที่ทำใน YouTube อ่ะเขาอธิษฐานจิตว่าให้มีพระเนี่ยได้มาโปรดเขาที่บ้าน
อืม
โผล่ไปที่นั่นนะใช่ไหมแบบไม่รู้จักมาก่อนเลยนะ
อืม ค่ะ
เหมือนตั้งใจที่ฐานแล้วก็ถามอีกว่าครูบา รู้จักอาจารย์สมชาติไหมได้แม่อธิษฐานไว้ให้มีพระมาโปรดที่บ้านเรา
อืม
และอาตมาพูดธรรมะวันนั้น สองสามคนกลับไปแกร้องไห้คือหนึ่งเราอยู่เนี่ยโยมเขาไม่รู้เขาเห็นเราเขาเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะ
อืมค่ะ
แบบผูกพัน
ค่ะ
แล้วอาตมาเป็นพระที่ที่สดใสไงใช่ไหมอาตมาจะมีแต่ความเบิกบานนะ
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งทำงานอะไรเนี่ยอยู่กับหมู่คณะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีแบบอารมณ์ที่เศร้าหมองเลยนะอาตมาใช่ไหมปฏิบัติสติที่มันตื่น คือเรารักษาใจแบบเราไปอยู่เนี่ยใครก็อยากเข้าใกล้ยิ่งเด็กๆเนี่ย มองหน้าแต่อาตมานะ
แต่ แต่เด็กไม่ เด็กยังพูดไม่ได้เหรอคะ
ก็ใช่แล้วก็ที่เด็กโตมาช่วยเก็บขยะอาตมา
อ๋อ อืม
ก็ให้ได้ได้ปัจจัยกินนี่มันต้องให้กินขนม แต่ว่าอาตมาบอกอาตมาจะไม่ไม่บอกเขาว่าให้เงินให้เขาทำก่อน
อืม อืม
เพราะว่าไม่อยากให้เขาทำหวังอะไรไง
ค่ะ
แต่ดูแต่ดูเอ้ยเห็นเขาทำเราก็เดินไปถ่ายวิดีโอถ่ายเก็บแอปถ่าย
ๆ อือ ๆ ๆ
พอบอกมานี่มานี่มาเดี๋ยวครูบาเขาเรียกอาตมาหลวงปู่ แล้วตอนที่อาตมาจะกลับบอกว่าปู่จะมาอีกเมื่อไหร่
ค่ะๆ อื เป็นฝูงเสียแล้ว
เพราะว่ารุ่นรุ่นเด็กไง
ค่ะ ยังไม่ได้ตัดสินใจจะไปอยู่ตรงป่าช้า
ก็คิดว่าให้พระรูปนั้นท่านในนี่ก่อนเพราะว่าท่านก็อายุมากแล้ว
อ๋อมีพระอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอ๋อ
อยู่ มีอยู่รูปหนึ่ง
มีอยู่รูปหนึ่ง
อ่าแล้วเขาก็เลยให้ฉายาอาตมาเป็นธรรมะเดลิเวอรี่อะไร
อ๋อค่ะๆ
อ่าว่าไปส่งถึงที่บริการ
แล้วก็ไม่อยู่ไอ้ไม่จำวัด
อ่า แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บเอาอีกแล้วไปอีกแล้วจากเขาอีกแล้วเนี่ย